ยังซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน เมื่อวันพุธที่ผ่านมาผมได้ไปเป็นประธานในพิธีบวงสรวง มหามังคลาภิเษก พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบูรพกษัตริย์แห่งสยามณ มณฑลพิธีอุทยานราชภัฏที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งทางอุทยานนั้นครับก็ได้ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการเทิดทูนและประกาศเกียรติคุณพระมหากษัตริย์แห่งสยาม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ได้ทรงสร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติ อุทยานแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในพื้นที่ของกองทัพบกจำนวน 222 ไร่เศษ มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ 7 พระองค์ สร้างในพระอิริยาบถทรงยืน ความสูงประมาณ 13.9 เมตร หรือ 7.9 เท่าของคนจริง หล่อด้วยเนื้อสำริดนอก ประดิษฐานบนแท่นโบราณอเนกประสงค์ประมาณ 90,000 ตารางเมตร ซึ่งก็นับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย หลังจากนี้แล้วก็จะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว สามารถเข้าชมฟรีได้ทุกวัน สวยงามนะครับน่าภาคภูมิใจ ผมขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องหาโอกาสไปเยือนไปพักผ่อนพาลูกหลานไปศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชาติเรานะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยครับถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันสามัคคีกัน เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเราได้ผ่านห้วงเวลาแห่งความเลวร้ายมาด้วยกัน เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ 17 สิงหาคม เป็นการกระทำของผู้ที่มีจิตใจโหดเหี้ยมไร้คุณธรรม ที่ต้องการสร้างความหวาดกลัวทำลายความสงบสุขของพี่น้องประชาชน และภาพลักษณ์ของประเทศของเราบ้านของเรา ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งอีกครั้งต่อครอบครัวของผู้สูญเสีย รัฐบาลยืนยันที่จะเร่งดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดและขบวนการที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ในปัจจุบันนั้นมีความคืบหน้าไปมากนะครับก็ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนทุกภาคส่วนมีความเชื่อมั่น และตั้งอยู่ในความมีสตินะครับ ช่วงนี้หลายๆท่านคงได้เห็นข้อความต่างๆที่แสดงความเป็นห่วงเป็นกำลังใจ หรือแสดงพลังของคนไทย รวมถึงข้อความแคมเปญของรัฐบาล Our Home Our Country Stronger Together หรือเราจะเติบโตและแข็งแกร่งไปด้วยกัน เพราะที่นี่คือประเทศของเราบ้านของเรา ในสื่อต่างๆนะครับ ทุกข้อความมีวัตถุประสงค์ที่ดี ใครอยากใช้อันไหนก็ใช้ไม่อยากให้ยกมาเป็นประเด็นให้ทะเลาะขัดแย้งกันอีกนะครับเพราะจากนี้ไปเราต้องสามัคคีกันจับมือกันเพื่อก้าวเดินไปข้างหน้า ความสามัคคีของคนไทยจะทำให้ประเทศของเราแข็งแกร่ง บ้านของเราแข็งแรง สามารถเติบโตและผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆได้ ใช้ได้ตลอดไปนะครับไม่ใช่แค่ในช่วงนี้ ต่อไปนั้นเราคงต้องร่วมมือร่วมใจกันมากกว่าเดิมช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่อง สามัคคีกันไว้เราต้องสร้างประเทศด้วยมือของเราเอง ผมเชื่อว่าประเทศไทยมีคนดีคนมีน้ำใจ มีคุณธรรมมากกว่าคนไม่ดี เราต้องช่วยกันเอาความดีชนะความไม่ดีให้ได้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมอยากขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกท่าน ให้ใช้วิจารณญาณในการส่งต่อข่าวสารข้อมูล รูปภาพ ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับโดยเฉพาะยิ่งภาพความเสียหายในสถานที่เกิดเหตุรวมทั้งภาพผู้ได้รับบาดเจ็บสูญเสีย เพราะนอกจากจะเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วยังเป็นการไม่ให้เกียรติหรือซ้ำเติมกับบุคคลเหล่านั้น รวมทั้งเป็นการขยายความรุนแรงขึ้นไปอีก อีกประการหนึ่ง คือไม่ว่าจะเกิดเหตุรุนแรงใดๆเจ้าหน้าที่นะครับก็จำเป็นจะต้องเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่ให้ได้ กันประชาชนสื่อออกจากพื้นที่เกิดเหตุไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะครับเพื่อเจ้าหน้าที่จะได้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยการเก็บวัตถุหลักฐาน เพื่อนำไปสู่การสืบสวนสอบสวนอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้สิ่งที่พวกเราชาวไทยทุกคนสามารถและควรทำในตอนนี้ก็คือการช่วยประชาสัมพันธ์ เผยแพร่สิ่งที่ดีงามของประเทศเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้คนไทยกันเองและสร้างความเชื่อมั่นความเข้าใจกับต่างประเทศ หยุดหรือเลิกเผยแพร่ข่าวที่ทำให้เกิดความสับสนตื่นตระหนก และการสร้างความแตกแยกในจิตใจของคนไทยด้วยกันหลายท่านคงทราบแล้วนะครับเรื่องที่สำนักข่าวเยอรมันแห่งหนึ่งได้เสนอข่าวเหตุระเบิดครั้งนี้ในเชิงสร้างสรรค์ ได้พูดถึง การแสดงถึงความมีน้ำใจของคนไทยว่าทันทีหลังเกิดการระเบิดก็มีคนไทยแถวนั้นวิ่งไปช่วยคนเจ็บทันที นะครับขณะเดียวกันก็มีคนไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดไทยเป็นจำนวนมาก เมื่อมีการประกาศหาล่ามภาษาจีนสำหรับสื่อสารกับผู้ได้รับบาดเจ็บ ก็มีจิตอาสามาช่วยเป็นจำนวนมาก ส่วนวินมอเตอร์ไซค์แถวสี่แยกราชประสงค์เองก็เสนอรับส่งผู้โดยสารฟรี นับเป็นเสียงสะท้อนจากชาวต่างชาติที่น่าภูมิใจถึงน้ำใจของคนไทยที่รักสามัคคีแล้วก็มีน้ำใจพร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ยังมีหลายอย่างนะครับที่อาจจะพูดไม่หมดนะครับ มีมากมายที่พี่น้องทุกคนประชาชนทุกคนสามารถทำได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงพลังแห่งความสามัคคีของคนไทยที่ต้องการเห็นความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองกลับคืนมาสู่บ้านเกิดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวต่อนักท่องเที่ยวทำให้เขากลับไปบอกคนที่ประเทศเขาว่าประเทศไทยนั้นน่าไปเที่ยว คนไทยน้ำใจดีมีน้ำใจที่เอื้ออาทร เหมือนกับที่นายโทนี่แอบบอตนะครับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียกล่าวในที่ประชุมรัฐสภาเชิญชวนให้ชาวออสเตรเลียเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยต่อไปอย่ายอมจำนนต่อผู้ใช้ความรุนแรง เนื่องจากพวกที่วางระเบิดตามเมืองต่างๆที่มีผู้คนจำนวนมาก ทำเพื่อสร้างความหวาดกลัวทำให้ไม่สามารถดำเนินชีวิตตามปกติได้ดังนั้นประชาชนไม่ควรตกใจกลัวจนเกินไปหรือยอมถูกข่มขู่ด้วยการกระทำเช่นนั้น เราสามารถจะดำเนินชีวิตตามปกติโดยเพิ่มความระมัดระวัง มีความช่างสังเกตมากขึ้นร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการ แจ้งสิ่งที่ผิดปกติต้องสงสัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะพยายามเลิกเป็นที่เรียกว่าสังคมก้มหน้านะครับคือช่วยกันเป็นหูเป็นตาดีกว่าเฝ้าระวังภัยให้สังคมไม่ใช่ไม่สนใจก้มมองมือถือตลอดเวลานะเห็นอะไรผิดปกติ สิ่งของไม่มีเจ้าของวางทิ้งไว้หรือคนที่ดูมีพิรุธ โดยเฉพาะในพื้นที่ผู้คนพลุกพล่าน ก็ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับอย่าเข้าไปตรวจสอบเอง ด้านการช่วยเหลือเยียวยาและการจ่ายเงินช่วยเหลือสำหรับผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตชาวไทย กรุงเทพมหานครจะเป็นหน่วยงานที่รับแจ้งคำร้องโดยจะประสานกับกระทรวงยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือเหยื่อชาวไทยตามสิทธิที่กฎหมายกำหนดนะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วน 1111 สำหรับชาวต่างชาติกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะให้การดูแลด้วยเงินจากกองทุนประกันภัยนักท่องเที่ยวที่รัฐบาลหรือคสช.จะตั้งขึ้นมา200 ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศจะเป็นผู้ติดต่อไปยังสถานทูตต่างๆ หรือก็อาจจะสามารถติดต่อได้โดยตรง สอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วน 1155 นะครับ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โดยพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ค่ารักษาพยาบาลแก่ผู้บาดเจ็บ ในส่วนที่ไม่สามารถเบิกตามสิทธิ์ได้ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญดอกไม้พระราชทานไปมอบให้แก่ผู้บาดเจ็บในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย สำหรับผู้เสียชีวิตชาวไทย ได้ทรงพระราชทานค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีศพรายละ 90,000 บาทนะครับ สำหรับชาวต่างประเทศที่บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เอกอัครราชทูตนำพระราชสารแสดงความเสียใจและดอกไม้ส่วนพระองค์ไปมอบให้นะครับ ผมและรัฐบาลขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารอาสาสมัครแพทย์พยาบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแพทย์อาสาตามโรงพยาบาลต่างๆ ที่เสียสละมาช่วยดูแลรักษาผู้บาดเจ็บตลอดทั้งคืนที่เกิดเหตุ และที่สำคัญขอขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับที่ได้แสดงออกถึงความรักความสามัคคีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในยามที่พี่น้องร่วมชาติและมิตรจากต่างประเทศต้องการความช่วยเหลือ และต้องขอขอบคุณในการแสดงความเสียใจจากผู้นำประเทศหลายประเทศที่มีต่อรัฐบาลต่อประชาชนคนไทยและประเทศไทยด้วยนะครับ ด้วยความรู้สึกที่รู้รักสามัคคีนี้รัฐบาลและคสช.มั่นใจว่าเราจะสามารถผ่านช่วงเวลาแห่งฝันร้ายนี้ไปด้วยกันเราจะเดินหน้าต่อไปไม่ยอมสะดุดนะครับหรือหยุดรออีกต่อไปเพราะประเทศไทยเรานั้นเสียเวลาเสียโอกาสมามากแล้วนะครับต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงในการทำหน้าที่คนไทยรักชาติ ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแผ่นดินเกิดของเรา ร่วมกันต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ด้วยการแสดงความเข้มแข็งด้วยพลังสามัคคี ช่วยประชาสัมพันธ์แคมเปญ Our Home Our Country Stronger Together การส่งต่อสัญลักษณ์ดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเป็นการหยิบยื่นน้ำใจเป็นการเติมกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับนโยบายที่รัฐบาลนี้และคสช.ได้ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ คือได้ประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ ในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งมีผลการดำเนินงานมาจนปัจจุบันเป็นที่น่าพึงพอใจในระยะแรกนะครับ จากผลการสำรวจดัชนีสถานการณ์คอร์รัปชันไทยของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมปีที่แล้ว สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันในประเทศ มีทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้นและดีที่สุดในรอบ 6 ปี สามารถช่วยให้รัฐบาลลดการสูญเสียเงินไปกับการคอร์รัปชันได้เกือบ 200,000 ล้านบาท เม็ดเงินงบประมาณในโครงการต่างๆถึงมือประชาชนโดยตรงไม่ผ่านขบวนการคอร์รัปชัน สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีประสิทธิภาพสูงสุดและคุ้มค่ามากที่สุดแต่ทั้งนี้ก็จะมีการพูดให้ร้ายข้าราชการรัฐมนตรีรัฐบาลในสิ่งที่อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะรัฐบาลนี้ไม่เปิดโอกาสให้มีการสมยอมเกิดขึ้นไม่มีการช่วยเหลือเป็นพิเศษใดๆกับทุกโครงการหากยังมีเล็ดลอดไปได้อยู่นั้นขอให้แจ้งเบาะแสเพื่อจะได้ตรวจสอบโดยทันทีนะครับ ที่ผ่านมานั้นประเทศไทยได้ปล่อยปละละเลยกับปัญหานี้มานานประชาชนเคยชินกับการทุจริตคอร์รัปชันไม่มีความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายไม่มีการปรับปรุงกฎระเบียบให้รัดกุมไม่มีกลไกในการกำกับดูแลกิจการการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพปล่อยให้มีการให้สินบนสินน้ำใจของกำนันรางวัลต่างๆแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือการจ่ายเงินเพื่อได้ผลประโยชน์ในภายหลัง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับก็เป็นปัญหาที่ทำลายชาติทำร้ายประชาชน ทำให้ประเทศไม่สามารถพัฒนาได้เท่าที่ควร ผลการสำรวจนี้ก็ถือเป็นกำลังใจสำคัญในการทำงาน แล้วก็เป็นข้อมูลให้แก่รัฐบาล ในการดำเนินนโยบายที่ชัดเจนในการที่จะต่อต้านการคอร์รัปชันในทุกระดับให้เป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น รัฐบาลยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อต้าน การคอร์รัปชันต่อไปนะครับเพื่อกำจัดสนิมเนื้อในที่กัดกินประเทศ ในช่วงนับ10 ปีที่ผ่านมาให้ได้ โดยหวังว่าพี่น้องประชาชนคนไทยจะให้กำลังใจและร่วมแรงร่วมใจกันกำจัดการคอร์รัปชันให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยของเรานะครับ นอกจากนี้แล้วรัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการวางรากฐานเศรษฐกิจที่ยั่งยืน โดยจะไม่แก้ปัญหาในลักษณะที่ไม่สร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนและภาคธุรกิจทิ้งมรดกหนี้ไว้ให้กับภาระรุ่นหลานต่อไปนะครับ สำหรับความคืบหน้าในการลงทุนเพื่ออนาคต ที่สำคัญได้แก่โครงการ เกี่ยวกับเรื่องการจัดทำโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมทางรถไฟอาทิโครงการรถไฟความเร็วปานกลางไทยจีน 160-180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทาง 873 กิโลเมตรแบ่งการก่อสร้างเป็น 4 ช่วง คือกรุงเทพแก่งคอย 133 กิโลเมตรแก่งคอยมาบตาพุด 246.5 กิโลเมตรแก่งคอยนครราชสีมา 138.5 กิโลเมตรและนครราชสีมาหนองคาย 355 กิโลเมตร จะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 3 ปีครึ่ง และจะเริ่มก่อสร้างช่วงที่ 1 กรุงเทพแก่งคอยและช่วงที่ 3 แก่งคอยนครราชสีมา ก่อนนะครับภายในเดือนธันวาคม 2558 นี้ ด้านการลงทุนเป็นการร่วมลงทุนของรัฐบาลทั้งสองฝ่าย ด้วยการจัดตั้งบริษัทร่วมทุนในลักษณะ Special Purpose Vehicle หรือ SPV นะครับฝ่ายไทยถือหุ้น60% ฝ่ายจีนถือหุ้น40%ทั้งนี้มีการประมาณการว่าจะมีการ ตอบแทนนะครับในอัตรา ทางเศรษฐกิจในภาพรวมไม่น้อยกว่า14.99% สำหรับด้านงานก่อสร้างนะครับจะใช้สัญญาก่อสร้างแบบ Engineering Procurement Construction EPC ฝ่ายจีนรับผิดชอบด้านการสำรวจออกแบบก่อสร้าง ฝ่ายไทยจะเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบแบบราคาก่อสร้างและความเหมาะสมของราคา ก่อนจะมีการลงนามในสัญญางานก่อสร้างทั้งหมด ต่อไปก็คือด้านการลงทุนและงานโยธาฝ่ายไทยจะเป็นผู้จัดหาแหล่งเงินทุนเองดำเนินการคัดเลือกผู้รับจ้างไทยก่อสร้างเอง ในงานชั้นฐานที่เป็นทางราบ อาคารส่วนงานเจาะอุโมงค์งานก่อสร้าง ชั้นฐานทางไหล่เขาฝ่ายจีนจะเป็นผู้ดำเนินการ งานระบบอาณัติสัญญาณงานจัดหาและติดตั้งตัวรถตลอดจนอุปกรณ์เดินรถและซ่อมบำรุง สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงมีจำนวน3เส้นทางคือกรุงเทพเชียงใหม่672กิโลเมตร ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างไทยญี่ปุ่นซึ่งก็อยู่ในขั้นการศึกษานะครับมีแผนการดำเนินการ วางไว้แล้วนะครับคันนี้อยู่ระหว่างการร่วมสำรวจและออกแบบสำหรับอีก2เส้นทางคือกรุงเทพระยอง 193.5 กิโลเมตรและกรุงเทพหัวหิน211กิโลเมตรมีความคืบหน้าดังนี้ ด้านการลงทุนนะครับจะเปิดโอกาสให้เอกชนเข้าร่วมลงทุนโดยการรถไฟอยู่ระหว่างเตรียมนำเสนอรายงานผลการศึกษาเสนอต่อกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเสนอความเห็นประกอบการพิจารณาของครม.เพื่ออนุมัติโครงการก่อนเปิดให้ภาคเอกชนที่สนใจยื่นข้อเสนอต่อไปนะครับ ด้านการใช้ประโยชน์ที่จะได้รับ คาดว่าระยะแรกจะทำให้มีผู้โดยสารเปลี่ยนมาเดินทางในระบบรถไฟเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ สามารถเพิ่มสัดส่วนการขนส่งสินค้าทางรางได้ไม่น้อยกว่า20%และอาจจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งนอกจากจะเป็นการส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศแล้ว ที่เรามีโครงการ จัดทำโครงข่ายเส้นทางไทยลาวจีน นะครับยังเป็นการสร้างความมั่นคง และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจระหว่างกันอย่างยั่งยืนอีกด้วย นะครับเป็นการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศอย่างยั่งยืน สามารถลดต้นทุนการขนส่งสินค้าของผู้ประกอบการ และช่วยในการกระจายความเจริญจากกรุงเทพไปสู่ภูมิภาคอีกด้วย โดยทั้งหมดนี้นะครับผู้นำของแต่ละประเทศผมได้ปรึกษาหารือกันแล้วนะครับจัดทำแผนเรียบร้อยแล้วที่จะเชื่อมโยงกันอย่างไร ในทั้งถนนและทางรางนะครับ ทุกประเทศได้มีการหารือร่วมกันจัดทำแผนสรุปมาได้ชัดเจนนะครับมีแผนการดำเนินการที่เห็นชอบทุกอย่างนะครับ ก็อยู่ที่ว่ามันจะดำเนินการได้อย่างไรหาทุนก่อสร้างในที่ไหนและจะร่วมมือกันอย่างไรวิธีการต่างๆมันมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่านึกจะสร้างก็สร้างสร้างง่ายๆ นะแล้วก็เป็นภาระมากๆแล้วก็อะไรความคุ้มทุนความคุ้มค่ามันไม่เท่าที่ควรเหล่านี้มันก็ต้องพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็ ใจร้อนนะบอกว่าประกาศมาปีสองเกือบจะ2 ปีกว่าๆแล้วนะเกือบ2 ปีแล้วไม่เห็นสร้างสักที ก็ปัญหาในนี่ไงก็เจรจา6 ครั้งแล้วนะครับแล้วต่อไปก็ต้องไปดูในเรื่องของการทำ EIA นะประชาพิจารณ์ประชาชนที่บุกรุกเส้นทาง เดิมอยู่แล้วนี่จะทำยังไงเพราะก็สร้างในแนวทางเดิมเกือบทั้งหมดนะครับมีบางเส้นที่สร้างใหม่เท่านั้นเองก็ปรากฏว่าในเส้นทางรถไฟเดิมก็มีประชาชนที่ไปบุกรุกอยู่แล้วเขาก็เดือดร้อนเขาไม่ยอมให้เราสร้างนี่แหละครับต้องช่วยกันไม่งั้นมันเกิดอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับก็เดี๋ยวรัฐบาลจะดูแลให้หาที่อยู่ที่อาศัยให้นะครับแล้วก็หาประโยชน์ที่เขาได้รับนะในการที่จะค้าขายในต่างๆที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เขาเคยอยู่มาก่อน ทั้งที่ผิดกฎหมายนะผมพูดย้ำตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ สำหรับในเรื่องของการนโยบายที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจ SME พูดกันมาเยอะแล้วรัฐบาลนี้ทำทุกอย่างเลยนะครับทั้งกฎหมายทั้งการจัดกลุ่ม SME ทั้งการจัดหากองทุนทั้งการให้ความรู้แมทชิ่งต่างๆทั้งหมด นะแล้วก็เริ่มมีตลาดกลางของชุมชนในท้องถิ่น ตามโมเดลของตลาดคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับปัจจุบันก็ได้รับการเรียกร้องผมก็ให้ขยายผลไปสู่การจัดตลาดสี่มุมเมือง นะที่ปากเกร็ดชลประทานนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ตรงกรมชลประทานนั่นแหละนะครับ จุดที่2ก็อตก.สุวรรณภูมิเขตประเวศกรุงเทพมหานคร นะครับจุดที่3ก็คือคลองหลวงสำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี และถนนอุทยานเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ4 หมู่เมือง ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกร ได้มีพื้นที่จัดแสดงและจำหน่ายสินค้านำเสนอสินค้าที่ดีมีคุณภาพให้เป็นที่รู้จักและสามารถจำหน่ายถึงมือผู้บริโภคโดยตรงในราคาที่ยุติธรรม รวมทั้งเพื่อส่งเสริมการขายของกลุ่มผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมเป็นเวทีแลกเปลี่ยนพบปะระหว่างผู้ผลิตผู้จำหน่ายผู้บริโภคแหล่งเงินทุน โดยมุ่งหวังให้กิจกรรมดังกล่าวนะครับเป็นความสุขในการจับจ่ายสินค้าปศุสัตว์ปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคโดยนำร่องด้วยตลาดคลองผดุงกรุงเกษมปากเกร็ด นะครับระหว่างวันที่ 18 สิงหาคมถึง 16 กันยายน 2558 ในช่วงเวลา 10 โมงเช้า ภายในงานนอกจากที่มีการจำหน่ายสินค้าปศุสัตว์สินค้าทั่วไปแล้วยังมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโครงการหลวงโครงการพระราชดำริโครงการศิลปาชีพอีกด้วยนะครับ และสำหรับตลาดคลองผดุงกรุงเกษมอตก.สุวรรณภูมิเขตประเวศกรุงเทพมหานคร มีกำหนดจัดขึ้นในเดือนหน้าระหว่างวันที่ 4 ถึง 20 กันยายน 2558 อย่างไรก็ตามอาจจะมีการกล่าวถึงในสื่อว่ารัฐบาลไม่จริงใจในการช่วยเหลือ SME ซึ่งก็คงไม่เป็นธรรมกับเรามากนักนะครับเพราะว่าเราทำมาเยอะแยะเพียงแต่ว่ามันเวลามันรวดเร็วมากมันก็ไม่ได้นะครับ หลายท่านผมก็อยากจะถาม SME ที่บ่นว่ารัฐบาลไม่ดูแลนั้นท่านได้มาหาส่วนราชการเขาหรือยังเขาชี้แจง หรือเปล่าว่าท่านอยู่ในหลักเกณฑ์หรือไม่อย่างไรนะครับอย่าไปบ่นข้างนอกแล้วก็ไม่มาหาเรา นะบางครั้งเนี่ยผมตรวจสอบกับเขาแล้วหลายครั้งเขายืนยันว่าหลาย SME เนี่ยมันไม่เข้าเกณฑ์นะไม่มีความมั่นคงไม่มีศักยภาพเพียงพอเพราะฉะนั้นการให้การศูนย์ไปมันก็จะสูญเปล่านะครับมันก็จะกลายเป็นหนี้ศูนย์ซะเยอะแยะเพราะฉะนั้นต้องร่วมมือกันนะครับว่าจะทำยังไงก็ต้องฟังแต่ค่อยปรับเปลี่ยนยังไงแล้วถึงจะกู้ ได้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับไม่งั้นทุกคนก็อยากจะทำอะไรก็ทำไว้ทั้งหมดนะ ถ้าทำอย่างนั้นก็ขายได้แค่นั้นนะแล้วเงินทุนเราก็ให้ไม่ได้มันต้องมีกติกาที่ครับนะไม่ใช่ว่าทุกคนทุก SME ต้องได้ทั้งหมดใครไม่ได้ก็โวยวายเป็นซะแบบนี้ทุกเรื่องเลยประเทศไทยนะใครได้ก็ไม่บ่นใครไม่ได้ก็บ่นก็ร้องเรียนร้องทุกข์ทำให้วุ่นวายไปหมดทุกเรื่องเลย นะวันนี้ SME เราก็จัดกลุ่มไว้ 3-4 กลุ่มด้วยกันกลุ่มไหนให้ก่อนกลุ่มไหนให้หลัง นะครับถ้าหากว่าเรารู้ตัวเองโดยการประเมินของส่วนราชการ นะ ก็ให้เขาประเมินมานะครับแล้วท่านก็ปรับปรุงตัวของท่านเองแล้ววันหน้าเขาก็ให้ท่านได้นะครับเกิดความมั่นใจนะเชื่อมั่นขึ้นมา ถ้าหากว่าเราให้ทุกพวกทุกกลุ่มทั้งมีศักยภาพบ้างไม่มีศักยภาพบ้างแล้วรัฐจะเอาเงินจากที่ไหนครับมันมากมายมันต้อง2 ล้านกว่าแห่งนะ2,600,000 แห่งมั้งนะครับตัวเลข กลมๆนะ สำหรับนโยบายสร้างความเข้มแข็งภาคครัวเรือนและวินัยการออมนั้น รัฐบาลได้จัดตั้งกองทุนการออมแห่งชาติกอชนะครับที่ก็ได้เปิดตัวเปิดรับสมัครไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 20 สิงหาคม มีผู้ให้ความสนใจจำนวนมาก โดยมีสมาชิกคนหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้ว่ารอการจัดตั้งกองทุนนี้มา10 ปีแล้วนะครับดีใจที่รัฐบาลนี้ทำได้สำเร็จมันก็เป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจเราก็พยายามจะทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆต้องใช้เวลานานพอสมควรเพราะต้องรอกฎหมายด้วยอะไรด้วยกฎหมายลูกนะครับพรบมีมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกองทุนนี้เป็นกองทุนการออมเพื่อผลระยะยาวสำหรับภาคประชาชน แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนที่มีอาชีพอิสระนะครับ ไม่อยู่ในระบบบำเหน็จบำนาญ ได้สร้างหลักประกันหลังเกษียณของตัวเองโดยเฉพาะแรงงานนอกระบบ ซึ่งมีอยู่ประมาณ25 ล้านคนทั่วประเทศ ทั้งนี้จุดเด่นของกอชก็คือ เป็นการออมโดยความสมัครใจมีความยืดหยุ่นในการออม สมาชิกได้รับคืนเงินทุกบาททุกสตางค์หากเสียชีวิตก่อนเงินในบัญชีจะหมดนะครับเงินสะสมและเงินสมทบทั้งหมดจะโอนให้ทายาท แล้วก็รัฐบาลรับประกันผลตอบแทนไม่ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำประเภท12เดือน และได้รับบำนาญตลอดชีวิตแม้ว่าเงินสะสมไว้จะหมด เงื่อนไขการสมัครติดต่อได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินทุกสาขานะครับใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว รัฐบาลก็มีภาระอยู่แล้วนะครับในการที่จะจ่ายสมทบให้ตามสัดส่วนของอายุผู้สมัครซึ่งก็เป็นเงินที่มากพอสมควรนะครับไม่เป็นไรรัฐบาลก็ต้องพยายามทำเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะเพื่อจะได้มีเงินมาดูแลพ่อแม่พี่น้องสมทบไปด้วยนะครับถ้าทุกคนร่วมกันมีจิตสำนึกความมีส่วนร่วมแบบนี้นะครับทุกอย่างมันไปได้ดีหมดนะครับในเรื่องกิจการอื่นด้วยก็ตามนะครับ แล้วเรื่องของกองทุนเนี่ยเราก็สามารถนำไปประกอบการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็กลับมาเป็นเงินหมุนเวียนสมทบไปเรื่อยๆนะครับจะได้ลดภาระงบประมาณ ของรัฐบ้างนะครับ การที่ประเทศไทยของเราจะพัฒนาต่อไปได้นั้นส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับขีดความสามารถในระบบวิจัยและพัฒนาของประเทศนะครับ ผมก็อยากเห็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนในเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น โดยพิจารณาจุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละภาคส่วน นำมาบูรณาการร่วมกันเพื่อการวิจัยและพัฒนาหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับ ต่อยอดสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ทันสมัยเพิ่มประสิทธิภาพให้นำไปสู่การผลิตและใช้ได้ทั้งในและต่างประเทศ ผมเองนั้นเชื่อว่าประเทศไทยมีขีดความสามารถมีบุคลากรมีทรัพยากรที่เพียงพอที่จะกระตุ้นให้การวิจัยและพัฒนาของประเทศ ไม่เกิดขึ้นในทุกด้านโดยรัฐบาลนี้ยินดีที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ หลายรูปแบบด้วยกันนะครับมีการปรับกฎระเบียบให้หน่วยงานสามารถจัดหาของที่ผลิตในประเทศนี้ได้เองนะครับกำหนดมาตรฐานให้ชัดเจนมีประมาณเกือบ100อย่างแล้วนะครับในขณะนี้ที่สามารถที่ผลิตจำหน่ายได้นะครับก็ขอให้นำมาใช้ช่วยกันแล้วกันนะครับสัปดาห์นี้ผมมีเรื่องเรียนชี้แจงกับพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีสติทำหน้าที่ของตนร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทยของเรา ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะสุขจะทุกข์จะร้อนจะหนาวเราพร้อมก้าวไป ประเทศมั่นคงประชาชนมั่งคั่ง ชาติไทยยั่งยืน